สวัสดีครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับผมโตเตอีกแล้ว พอดีวันนี้ผมออกมาต่อนกนะครับ แล้วก็มาเจอนี่ครับมะขาม มะขามที่เป็นฝักเล็กๆนะบ้านผมเรียกมะขามอ่อน หรือมะขามน้อยมะขามอ่อนนะเนาะ เห็นแล้วก็เปรี้ยวปากครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะเก็บ ไปจิ้มกับพริกเกลือนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวเก็บก่อนครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ดกอยู่นะครับมะขามต้นนี้ นี่ครับฝักเขา กำลังน่ากินเลยครับ เดี๋ยวเราเก็บไปแล้วเราไปทำพริกเกลือกินกันที่บ้านครับผม ผมก็ได้ประมาณนี้แหละครับมะขามอ่อนนะครับเนี่ย คงจะไม่เอาไปเยอะนะครับ ถ้าเอาไปเยอะก็เดี๋ยวจะกินเยอะเดี๋ยวจะท้องเสีย เดี๋ยวเรารอไปชมที่บ้านกันครับว่า เราจะทำน้ำจิ้มแบบไหนกันดีครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มมะขามอ่อนกันนะครับ เริ่มด้วยพริกผง ใส่ลงไปเลยนะครับ ผมไม่ กินไม่ค่อยเผ็ดนะครับ พริกผง ตามด้วย ผงปรุงรสนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับผงปรุงรส ตามด้วย น้ำตาลนะครับ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ ครับ ถ้าไม่ชอบหวานมากแค่นี้ก็พอ ตามด้วย น้ำปลาร้านะครับ ถ้าใครมี เขาเรียกอะไรจ่อมกุ้งแต่บ้านผมเรียกปลาจ่อมนะเนาะจ่อมกุ้งอ่ะจะอร่อยครับใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับ เล็กน้อยก่อนนะครับ แล้วชิมเดี๋ยวก็ค่อยชิมถ้าขาด เหลือตรงไหนเราค่อยเติมได้นะครับ ตามด้วย กะปินะครับ นิดหน่อยนี่ครับกะปิ เพิ่มนิดนึงนะครับกะปิ ครับ คราวนี้เราก็ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะคนก่อน คนให้กะปิละลายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน กะปิละลายแล้วเราก็เติมน้ำปลาเข้าไปครับ1ช้อนโต๊ะก่อน ครับ เสร็จแล้วเราก็เติม หอมแดงนะครับ ใส่หอมแดงลงไปเลยนะครับ นี่ แล้วก็ ชิมนะครับว่ารสชาติเป็นแบบไหนนะครับในหอมแดงนะครับ มีเสียงนกแทรกมาด้วยที่บ้านผมนกเยอะนะครับ 30-40 ตัวนะครับ ถ้ามี กุ้งแห้งก็ดีเลยครับแต่ว่าผมหากุ้งแห้งไม่ได้ถ้ามีกุ้งแห้งมาโรยด้วย เข้าเลยครับแต่ว่าถ้าอีกสูตรหนึ่งก็ใช้เป็น เขาเรียกบ้านผมเรียกปลาจ่อมกุ้งแต่ บางพื้นที่อาจจะเรียกว่าจ่อมกุ้งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ มากินกับมะขามนี่ก็จะอร่อยนะครับเราคนไปเรื่อยๆครับเราผสมเข้ากันแล้วเราก็ชิมนะครับ ผมขอชิมก่อนนะครับ โอเคนะครับ อาจจะอ่อนกะปิหน่อยเดี๋ยวผมขอเติมกะปิก่อนครับ เอาละครับผมก็เติมกะปิลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคนกะปิให้ ละลายก่อนนะครับเพราะกะปิติดอยู่ที่ช้อนนะครับ เสร็จแล้วหน้าตาน้ำจิ้มเราก็จะประมาณนี้ครับเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวผมไปเอามะขามที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ นี่ครับมะขาม ที่มะขามอ่อนครับ บ้านผมเรียกมะขามอ่อนนะ แต่น้ำจิ้มนี่ถ้ามีกุ้งจ่อมหรือปลาจ่อม เข้าเลยนะครับผมบอกเลย อันนี้ผมหาไม่ได้ครับวันนี้ก็เป็นน้ำปลาหวานแทนนะครับ ใส่หอมหัวแดงนะครับเนี่ย มะขามอ่อนนะครับจิ้มกับน้ำปลาหวาน หรือว่าใครจะทำเป็น น้ำ พริกเกลือธรรมดาก็ได้นะครับเราก็ไม่ว่ากันนะแล้วแต่สะดวกของแต่ละคนนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมขอชิมก่อนนะครับ มีหอมด้วยเนี่ยหอมแดงนะครับ ชิมก่อน มีรสชาติของหอมแดงด้วยครับ เนี่ยดอกเขานะครับนี่ มาประดับ ถ้วยเฉยๆ เปรี้ยวดี มีความเปรี้ยว มีความหวานของน้ำตาล มีความหอมของ กะปินะครับ มีความนัวของน้ำปลาร้าด้วยนะครับ ดอกเขากินได้ครับดอกมะขาม ร้อย ฟังเสียงนกขันไปด้วยนะครับบ้านผมนก40 กว่าตัว มะขามนะครับขามอ่อนๆ ปีหนึ่งจะได้กินสัก ครั้งหนึ่งหรือ ช่วงหนึ่งเนาะ ตามฤดูกาลนะครับมะขามอ่อนเนี่ย มีหอมด้วยนะครับนี่ ขาดแต่กุ้งแห้งนะครับ ถ้ามีกุ้งแห้งเนี่ยครบเครื่องเลยนะครับ หรือไม่ก็เป็นปลาจ่อม หรือจ่อมกุ้ง บางพื้นที่เรียก มะขามเขามีความเปรี้ยวอ่อนๆนะครับ ไม่ได้เปรี้ยวมากนะครับ มะขามน้อย มะขามก็นะครับ พี่น้องเอ้ย มีความเปรี้ยวหน่อยๆ เพราะมันมะขามน้อยนะครับ โคราชบ้านโตเตเขาเรียก เข็ดฟัน กินแล้วมันก็เข็ดฟันดีแท้ๆ แก ภาคกลางก็อาจจะว่าเสียวฟันหรือเปล่า หรือทางอีสานเขาอาจจะหมายถึงว่าส้มแข้วบ่ ผมก็ไม่รู้นะ มะขาม มะขามอ่อน เข็ดฟันดีแท้ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้โตเตด้วยนะครับ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะครับ สำหรับเพื่อนใหม่ก็ทิ้งข้อความไว้นะครับ สัก 2-3 วันโตเตจะกลับไปเที่ยวนะครับ แต่วันนี้ อร่อยเยอะ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามให้โตเตด้วยครับ สำหรับคลิปนี้โตเตก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม อร่อย